ครับผมก็ขอสวัสดีกับพี่น้อง เอฟ ซี จ.ยศ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับรถ เกี่ยวข้าวในฝันนะครับ ก็ความคืบหน้านะครับ เห็น เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามา ตอนนี้ก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ นะครับ เริ่มประกอบแล้วช่วงล่างก็ใส่โซ่ใส่ ใบแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างสีก็กำลังบรรเลงสีอยู่ครับ ก็ยังไงฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับ ของดีโซนอีสานนะครับ อู่เล็กๆเด็กๆหัดทำว่างั้นครับ ช่างโก้บอกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บไปทีละชิ้นนะครับ วางเครื่องนะครับ วันนี้ไปดูก็ขึ้นเครื่องนะครับ เหลือวางแท่นปั๊มนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีนายช่างใหญ่นะครับ พลขับนะครับ มาดูรถด้วย ก็ จุดไหนไม่ดียังไงก็ปรับแก้กันไปนะครับ นายช่างใหญ่ก็ช่วยกันดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ